สวัสดีครับ วันนี้ปี้หนานนะครับ คนหลงทุ่ง วันนี้ไปกาดมาครับ ได้อันนี้มาครับนี่ ปลาดุก หันปลาดุกตั๋วงามๆ ไส้เมาะๆ อย่างกับสาวน้อยนะครับ นะครับ ได้ปลาดุกมาว่าจะมาอ่อกปลาดุกนะครับ เครื่องก็บ่นักบ่หลายนะครับ นี่ มีแต่อี้บ่ได้ มีจะไคร้ มีพริก มีขมิ้น มีหอมแดง มีกะปิ ต้นหอมผักจีนะครับ อันนี้ไว้ใส่มะลุนเนาะครับ มีอันนี้ทีเด็ด ลูกโดดนะครับ ใส่ลูกโดด มา ลองเหรอ เอามาต๋ำกั๋นเลยครับ อยากกิ๋นข้าวละ สั่นโจ๊ะๆ แล้วครับ นะครับเนาะ มาผ่อเครื่องแก๋งกั๋นนะครับ อ่อกปลาดุกมีหยังพ่องนะครับเนาะ หอมเตียมใส่ลงไปนะครับ จะไคร้ใส่ลงไปนะครับ พริกใส่ลงไปนะครับ ขมิ้นนะครับ ต๋ำก่อนนะครับเนาะ ต๋ำก่อน เดี๋ยวก่อน หอมแดงเนี่ยไว้ใส่มะลุนนะครับ ครับ ได้พริกแล้วนะครับ ต๋ำมาหื้อบ่ดีนะครับ บ่ดีต๋ำเรียกแล้ว เออ สุมาเต๊อะ <laughs> ปี้หนานอยากข้าวไปหน่อย ลืมใส่อันนี้ เดี๋ยว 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 อันนี้ อันนี้ นี่ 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 เห็นไหมครับ เม็ดหอมป้อมนะครับ เม็ดผักป้อม จะได้หอมๆ นะครับ ต๋ำรวมกั๋นไป อยากข้าวไปหน่อยนะครับ สั่นหมดอะ สงสัยจะขาดยอดนี่นะ ขาดยอด เติมยอดอีกสักหน่อยบ่ดีก้า อ่ะ แล้วต่อไปหอมแดงนะครับ ต๋ำเข้าไป มีอย่างนักอย่างหลายครับ แก๋งบ้านเฮา ง่ายๆ โซะปุ้นโซะเป้ อันสุดท้าย กะปิครับ ใส่หลายเนอะ มันจะเก็ม เก็มนะ เอาคืนบ่ได้นะ ครับเนาะ น้ำพริกแล้วแล้วนะครับ ไป เอาไปผ่อวิธีก๋านเยียะอ่อกปลาดุกนะครับ ไป นะครับ จุดแก๊ส หม้อตั้งนะครับ หม้อแก๋งหน่อยครับ อยู่กับปี้หนานมาเมินนะครับ <laughs> ก้นมันโฮงหมดแล้ว ใส่พริกแก๋งลงไปนะครับ ใส่พริกแก๋งลงไปเด้อ รอน้ำเดือดสักกำนะครับ เอาละครับ ได้ตี้แล้วครับ น้ำเดือดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ ปุ๊ตะล่านตะล่านนะครับ ต่อไปก็ได้ตี้แล้วก็ใส่ป๋าลงไปนะครับ ครับ ตั้งน้ำแล้ว ใส่พริกแก๋งแล้ว ใส่ป๋าลงไปแล้วนะครับ ตั้งไว้ประมาณสัก 10 นาทีครับ รอน้ำแห้งสักหน้อยนะครับเนาะ รอเข้าพริกเข้าเกลืออย่างก่อนนะครับเนาะ อ่อกปลาดุกนี่มันจะมีน้ำหน้อยครับ มันจะต่างจากแอ๊บ แอ๊บมันจะแอ๊บใส่ใบตองนะครับ อันนี้จะน้ำแห้งน้อยนะครับ อันนี้อ่อกมันจะกิ๋นกับข้าว เอาซดน้ำ หีบน้ำ มันจะได้คล่องคอนะครับ ครับ หลังผ่านไป 10 นาทีนะครับ น้ำแห้งแล้ว เฮาก็จะปรุงรสกั๋นนิดหน้อยนะครับเนาะ อันนี้ปี้หนานปรุงกับรสดีอย่างเดียวนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กี้ลักกิ๋มไปแล้วเนาะ จับพริกจับเกลือละนะ ใส่บ่หลายนะครับ ใผมักเค็มใส่เค็ม ใผมักหวานใส่หวานไปนะครับเนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวมาโลนก็ใส่ผักป้อมใบหอมนะครับ สุดท้าย ท้ายสุดนะครับ อย่างถ้าใผมักใส่หอมเปิ้นๆ นะครับ หรือภาษากลางฮ้องผักชีใบเลื่อยนะครับ ถ้ามักใส่ก็ใส่นะครับ บ่มักใส่ก็บ่ต้องใส่นะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเฮาไปผ่อหน้าต๋ากั๋นครับ มันจะออกมาเป๋นจะใดนะครับเนาะ อ่ะ ปิดแก๊ส ใส่ถ้วย ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อ่อกปลาดุกนะครับ ปี้หนานเนี่ยนะครับเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ตางเฟซบุ๊ก ยูทูบนะครับ ปี้หนานคนหลงทุ่งนะครับ ก็ดูผ่อว่า EP หน้าเฮาจะมีเมนูหยังกั๋นนะครับ ลำก็กิ๋น บ่ลำก็กิ๋นนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับเน้อ ปี้หนานไปแล้วเน้อ สวัสดีครับ